ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin dot com ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin dot com ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับอยู่ในช่วง อยากรวยให้ค้าขายอยากชิบหายให้ตีบวก <laughs> โอเควันนี้ก็จะมาตีบวกครับหลังจากคราวที่แล้วก็เจ็บช้ำน้ำใจกับเปาโลดีบาร่ามากๆเลยวันนี้ก็จะมาแก้มือหน่อยครับด้วยการหาเซนเตอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งครับผมหาเซนเตอร์แบ็กอีกตัวหนึ่งครับไฮไลท์ของเราครับวันนี้คือดาวินหลุยครับปี แอล เอช นะปี แอล เอช ครับขึ้นบวกแปดโอเคแล้วเออพอดีช่วงนี้มีกิจกรรมอยู่พอดีผมเลยเข้ามาครับ rate สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้น บูธการเกตสองชั่วโมงนี่มันเหลือสองชั่วโมงก็เดี๋ยวจะมาตีอันนี้ด้วยขึ้นเป็น หกหมื่น ล้านนะสำหรับเจ้าดาวินหลุยครับแล้วก็ยังมียกขยงกันมาเป็นป๊อกบาทีซีขึ้นบวกแปดครับผมคายวอลเกอร์เอ็มปาดูแล้วก็กันเซโลครับเอ็มปาดูนี่ถ้าบวกติดนี่ผมจะเอาไปเล่นแบ็คขวานะ <laughs> อยากได้แบ็คขวาพอดียังไม่มีครับโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เพื่อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับก่อนที่จะไปยังไงฝากกดติดตามฝากกด subscribe ให้กับ channel นี้หน่อยครับยังไงขอบคุณมากเลยครับกดติดตามให้หน่อยนะครับโอเคห้าตัวครับเหมือนเดิมครับ คือไฮไลท์ก็คือดาวิดหลุยส์นั่นแหละแต่ไฮไลท์แม่งไม่ค่อยติดหรอกแม่งจะไปติดตัวอื่นซะมากกว่าไอ้ที่มันเพิ่มโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เราก็คงพูดอะไรไม่ได้นะว่ามันเพิ่มจริงหรือเปล่าครับ ต้องมาดูครับถ้าติด ติดสักตัวก็ยังดีวะ <laughs> สักตัวก็ยังดีสักตัวก็ยังดีโอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มที่เอ่อ เอ่อคันเซโลก่อนละกันจะเอาคันเซโลก่อนนะตอนนี้พอดีทีมขาดแบ็คขวาครับก็เลยเอาแบ็คขวามาตีเยอะหน่อยทีมขาดแบ็คขวาครับใส่ตัวเดียวใส่เก้าสามตัวเดียวเต็มเลยนะเต็มเลยนะ rate ขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ rate เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ ขึ้นจริงปะวะ <laughs> มาหน่อยมาหน่อยครับไปตัวแรกครับผมเจ้าคันเซโลครับ มาหน่อยอีหนู บวกแปดใช้เลยใช้เลยครับใช้เลยเพราะตอนนี้ผมใช้เอ็กตอร์เบลินบวกห้าอยู่จะได้คันเซโลวอลเกอร์บวกแปดใช้เลยครับก็ถ้าติดก็ดีครับแต่ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่ติดตัวนี้ขอติดดาวินหลุยแล้วกัน <laughs> เรื่องบ้างจัดโอเคครับมา เจ้าคันเซโลครับ บวกแปดครับติดก็ดีแต่ไม่ติดก็ไม่เป็นไรเพราะตัวแรกส่วนใหญ่แม่งไม่ค่อยติดครับ จัดไปอีดู ไป หวังว่าวันนี้จะไม่ได้เอาเงินมาปาทิ้งนะ Come on baby Come on กูว่าแล้วไอ้เอ้ยแต่ตัวแรกถือว่าประเดิมไปน้ำจิ้มไปจะให้มันติดทุกตัวมันก็ใช่เรื่องนะโอกาสไม่รู้ว่าถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าครับไม่ใช่บวกแปดนะครับ เอ็มพาดูมา เอ็มพาดูมา เอ็มพาดูครับตัวนี้ผมชอบเป็นพิเศษเพราะว่ามันดูแบบ เอ่อทรงผมมันเท่ดีครับ reggae style ครับมา มา reggae style ครับโอเคโหอย่างเท่เลยครับติดทีดีกว่าตัวนี้นะเอาไปยืนแบ็คเลยครับติดทีดีกว่านะเอ็มพาดูครับติดทีดีกว่ามาหยิบแว่นดำใส่รอเลยครับเดี๋ยวมึงต้องเจอแสงสีทองอีกมา อีธานเอ็มปาดูใช่ไหมจะจำชื่อไม่ค่อยได้หรอก <laughs> เลยวันนี้แหละอีธานเอ็มปาดูบวกแปดครับผม ให้น้องหน่อยให้น้องหน่อยครับ จัดไปครับ ไป เออ เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสตีบวกติดเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ บูทกูว่าแล้วไอ้เหี้ย <laughs> กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย สิบเปอร์เซ็นต์ อีสัตว์ คุยเลทเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ไอสัตว์เอ้ยคุย <laughs> ไปแล้วสองครับ ไปแล้วสองครับ ไอสัตว์เอ้ยไปแล้วสองครับมีตัวอะไรให้ตีทิ้งก่อนไหมเนี่ยไอ้เหี้ย มีตัวอะไรให้ตีทิ้งก่อนไหมวะ เออเดี๋ยวเอาไอ้โหคันเซโลแม่งพัน เอ็ม เลยเหรอวะเอาเบเยรินบวกห้ามาตีทิ้งก่อนดีไหมเอาเบเยรินบวกห้ามาตีทิ้งก่อนแล้วกันติดนะไอสัตว์ อย่าติดนะครับ ตีล่อตีล่ออย่าติดนะไอเวนเออแตกไปเลยไปไม่เป็นไรกูล่อทีกูล่อทีหกร้อยล้านเลยครับ มา ตัวต่อไปครับไคเออร์วอลเกอร์ครับสรุปกูจะไม่ได้แบ็คขวาใช้ใช่ไหมเนี่ยชาติเนี่ยคือผมตีแล้วแบ็คขวามาถ้าผมเอาเงินไปซื้อป่านนี้ผมได้ใช้ตัวเทพๆไปนานแล้วผมตีมาเกินแสนล้านแล้วแบ็คขวาเนี่ย <laughs> โอเคมา โอเคสีเหลืองคือที่เพิ่มขึ้นมาใช่ไหม เอาเก้าสิบกับเก้าสิบสองก็เหลือเฟือครับมา วอลเกอร์ครับ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย ล้านอยากใช้ครับติดให้หน่อยเถอะนะเหี้ยแบ็คขวานะ กูเป็นจังครับประดิษฐ์ก่อนไอ้สัตว์โอเค เบนจางครับประดิษฐ์ครับกาลิน่าครับเบนจางครับประดิษฐ์ครับ โอเคครับ คายเออร์วอลเกอร์ครับบวกแปดครับ จัดไปครับ มาให้พ่อหน่อยลูก กูว่าแล้วกูว่าแล้วไอสัตว์ กูว่าแล้ว กูกำลังทำอะไรวะเนี่ย <laughs> กูกำลังทำอะไรวะเนี่ยโบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ในสัตว์กูกำลังทำอะไรวะเนี่ย กูว่าแล้วไอสัตว์เอ้ย <laughs> เหลือแค่สองตัวครับเหลือแค่สองตัวครับโอ้โหเย้ย ชอกช้ำชิบหายเลยครับเหลือพอป๊อกบากับ ดาวินหลุยครับ เหลือป๊อกบากับดาวินหลุยครับ โอ้ยเอ้ยชีวิตกู <laughs> ป๊อกบาโอเคป๊อกบาใช้เรทเก้าสิบเก้าใช่ไหม เก้าสิบเก้าผมก็พอมีนะ โอเค อ่า เก้าแปดอีกตัวหนึ่งเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดยังพอเลย เก้าเจ็ดใช่ไหมโอเคใช้เก้าเจ็ดอีกตัวหนึ่งอ๋อมันเพิ่มมันเพิ่มให้ตรงนี้ด้วยแฮะมันเพิ่มเอ่อเพิ่มเพิ่มวัตถุดิบด้วยคือเราใช้วัตถุดิบน้อยลงอ่ะ หกหมื่นหกพันล้านเหรอป๊อกบาครับโอ้ มึงไม่ติดหรอกอีสัตว์ <laughs> มาหน่อยมาหน่อยเดี๋ยวทำท่าป๊อกบาเดี๋ยวทำท่าป๊อกบาต่อต่อก่อนตีครับมาหน่อยมาหน่อยมา มาหน่อยลูกขอร้องละไอสัตว์นะ พอป๊อกบานะ แดบ แดบด้วยโอเค พอป๊อกบาครับบวกแปด ที ซี ครับ หกหมื่นล้านครับหกหมื่นล้านครับผม จัดไป ป๊อกบาเดบเดบ เดบ โอ้ยเฮีย กูว่าแล้วเฮีย โอ้ยอะไรวะ โอ้ยมึงเพิ่ม rate จริงปะเนี่ย ไม่ได้หลอกกูใช่ไหมไอสัตว์กิจกรรม boost อัปเกรดใช่ไหมเพิ่มโอกาสในการอัปเกรดบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอไอ้เอ้ย แล้วก็เพิ่ม rate วัตถุดิบด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ จริงวะเนี่ย จริงใช่ไหมไม่ได้หลอกผมนะไอ้เหี้ยไม่ติดเลยครับไอสัตว์ โอ้โหดาวิดหลุยส์ตัวสุดท้ายครับไฮไลท์ของเราครับโอ้โห เชี่ยเอ้ย ทรมานทรกรรมเหลือเกินกูต้องทำอะไรวะเนี่ยไอสัตว์โอเค ร้อยสาม เออเดี๋ยวเบียโร่มา โอเค แล้วก็ โอเค ไอสัตว์เอ้ยกูกำลังทำอะไรวะเนี่ย เอาแปดมาบัตโจมา โอเค วัตถุดิบอย่างเดียวแม่งก็ล่อไปเท่าไหร่แล้วครับห้าพันล้านแล้วครับยังดีนะเพิ่มเพิ่มวัตถุดิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้ย <laughs> มาหน่อยลูกมา มามา อ๋อ โอเคครับอยากได้มากอยากได้แบบมากๆเลยครับบวกแปดดาวินหลุยครับแต่รู้แหละว่ายากครับรู้แหละว่าตีบวกแปดมันไม่ใช่ง่ายๆอยู่แล้วครับไม่งั้นเขาจะขายกันแพงๆหรอมันไม่ง่ายอยู่แล้วครับแต่ว่ามึงกูห้าตัวนะวันนี้กูแตกไปสี่นะครับตัวสุดท้ายครับดาวิดหลุยครับดาวิดหลุยครับดาวิดหลุยครับตัวสุดท้ายครับ แอล เอช บวกเจ็ดครับยังไงก่อนไปฝากกดติดตามให้ด้วยครับฝากกดติดตามให้ด้วยครับ มา ดาวินหลุย แอล เอช บวกแปดครับผม จัดไปครับ Come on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  โอ้ย โอ้ย กลัวเลย โอ้ย rate เพิ่มโอ้ย บวกสิบเปอร์เซ็นต์ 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 แล้วก็ลดละอ๋อไอ้เฮียมันไม่ได้เอ้า <laughs> ผมเพิ่งเห็นมันเพิ่ม rate แค่ ที เอส กับไอ้นี่เหรอมันไม่ได้เพิ่ม rate พี แอล เอช นี่หว่าไอสัตว์ไอ้เฮียมันเพิ่มมันมันเพิ่มแค่วัตถุดิบครับ พี แอล เอช ไอสัตว์ไอ้เหี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวอยู่ดีไอสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งไม่ติดอยู่ดีอะครับ ช่างแม่มันครับ ไม่มี ตังค์หมด <laughs> เดี๋ยวรอเติมอีเวนต์หน้าครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนละกันยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยฝากกดติดตามก็เตรียมใจมาประมาณนึงแหละแม่งตียากตีเย็นเหลือเกินครับ <laughs> เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสจะได้แก้มือครับก็แตกไปตามระเบียบครับเหมือนเอาเงินไปปาทิ้งก็ร่วมๆห้าหมื่นล้านเลยนะวันนี้เหมือนเอาเงินไปปาทิ้งราวๆห้าหมื่นล้านเลยครับก็ เออนั่นแหละเดี๋ยวกูว่าหาหาใหม่ <laughs> โอเคครับยังไงฝากกดติดตามมาด้วยยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย
ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม ฟีฟ่าคอย ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ